อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink ค่ะ เรียกว่ามีงานกันไม่แผ่วเลยจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะงานโฆษณาค่ะ มีมาตลอด โรเซ่กับแซงโรลองค่ะ ก็เพิ่งจะมีคอลเลกชันนะแว่นตาออกใหม่ค่ะ ออกมาให้กับเราได้ดูกันอีกแล้วเนาะ แล้วก็ Lisa ก็มีผลงานกับทางอาจารย์นะคะ และล่าสุดค่ะ มีคนเจอค่ะที่ Pop Up Store ของรถยนต์ Porsche ค่ะ แล้วก็มีชื่อของเจนนี่ค่ะ ไปแปะที่ผนังเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะเออแบบนี้ก็คงจะต้องมีงานอีเวนต์นะคะของเจนนี่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ แน่นอนนะคะว่าเธอเนี่ยปกติก็ใช้รถยนต์ยี่ห้อนี้เป็นประจำอยู่แล้ว อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็ได้เห็นในโฆษณาน้ำหอมแทมเบอรีนของเธอนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ค่ะคอนเสิร์ต World Tour ของ blackpink เนี่ยก็มีรถ Porsche เนี่ยนะคะเป็นสปอนเซอร์หลักอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม และที่ฮามากเลยนะคะก็คือเพิ่งจะเห็น วาย จี ค่ะเอ่อมาแปะลิงก์นะขายบัตรนะของ blackpink นะคะที่โซลเกาหลีค่ะ ทั้งๆที่บัตรมันก็หมดไปแล้วอะนะคะ หมดไปตั้งนานแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็หัวจะปวดนิดนึงค่ะ แต่ที่ว่าไม่ต้องปวดหัวเลยนะคะ ก็คือผลงานของ blackpink ค่ะ ที่ต้องบอกว่าปังมากๆเลยนะ อย่างเพลง Shut Down ของพวกเธอค่ะ ก็ได้รางวัลอีกแล้วนะคะ เป็นรางวัล Weekly Popularity Award นะคะ ของทาง Melon ในสัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนตุลาคมนี้นั่นเอง ซึ่ง blackpink ค่ะก็ชนะติดต่อกันนะต่อเนื่องนะคะ ครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่สามแล้วอีกด้วย Shut Down ก็คือยังปังอย่างต่อเนื่องนะในเกาหลีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตนะข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆ blackpink มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า